ศัพท์พี่เทยมาแล้วจ้า เห็นน้องลิซ่าลุคนี้แล้วพี่เทยทุกคนบอกว่า gagged gagged เอาคำว่า gag เดียวๆก่อนนะคะ มันแปลว่าแบบ <gasps> คือปิดปากเลย gag คือปิดปาก จากนั้นคำว่า gagged ที่เติม ed เข้าไปนะคะก็จะแปลว่าแบบ <gasps> ตะลึงจนเราต้องปิดปาก เราจะมีความแบบ <gasps> คือเห็นชุดน้องลิซ่าแล้วคือ I'm gagged <gasps> คือไม่คิดว่าน้องลิซ่าจะมาในลุคที่มันมีความแบบนึกถึงสมัยแบบย้อนยุคเลยจริงๆ คือธีมของงาน Met Gala ปีนี้คือเป็นการย้อนยุคไปในสมัยแฟชั่นของคนผิวสีใช่ไหม ซึ่งลุคนี้คือใช่อะคือได้เลยแม่แล้วดูทรงผมทรงผมคือเลิศไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องเจนนี่สองคนนี้แต่งคนละลุคกันเลย อีกคนมีความเซ็กซี่ อีกคนก็คือเป็นแนวแบบพระแม่ เป็นแนวแบบตัวมัมตัวมันดา พวกเราอีกคนไม่พูดถึงไม่ได้สิคะน้องฟรีน สวยมาก Mommy is so proud of you นะคะ แล้วแม่ชอบโบโบเล็กๆที่โผล่ออกมา คือมันมีความแบบเหมือนจะเรียบเหมือนจะเป็นตัวแม่ แต่มีความลูกเล่นอยู่ในนั้น คือ present ความเป็นตัวน้องได้ดีมากจริงๆอะชุดเนี้ย สวยมาก ลูกแม่สวยมาก ฝากทุกคนโหวตหน่อยนะคะว่าปีนี้ยอมใจใครมากที่สุดละกัน พี่แอนว่าจริงๆ คือสวยทุกคน แล้วทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะ พี่แอนโหวตน้องฟรีนค่ะ